โอ้โห เบาๆก็ได้เดี๋ยวเพื่อนบ้านเขา ฮะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาไอ้เนี่ยเอา ดูลูกกู นี่ American Shorthair ปลอม อันนี้ของแท้ <laughs> ฮะ เอามาสิกูมาดิกูจะ ปลอม อันนี้ของแท้ <laughs> ฮะ เอามาสิกูมาดิกูจะ ฮะ สวัสดีครับแล้ว เรียอะไร เห็นไหมโนมันจะได้นอนไหมถามจริง
เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาที่ทุกท่านจะต้องลุกขึ้นเพื่อทำความเพียรตามหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายแล้ว